หลายคนในเพจของ yada หายจากโรคกระเพาะอาหารก็เพราะกินไม่ตรงเวลาเนี่ยแหละค่ะ ดังนั้นจริงๆแล้วโรคกระเพาะไม่ได้เกิดมาจากการกินอาหารไม่ตรงเวลานะคะ ปัจจัยการเกิดโรคกระเพาะอาหารมีได้หลายปัจจัย เวลาที่เรารับประทานอาหารเข้าไปเราจะรู้สึกเจ็บหรือว่าแสบท้องบริเวณเหนือสะดือขึ้นมา ซึ่งเดี๋ยว yada จะกล่าวว่ามันมาจากอะไรบ้างนะคะ ส่วนโรคกรดไหลย้อนเนี่ยมันมาจากหูรูดที่ปิดระหว่างกระเพาะอาหารกับหลอดอาหารเนี่ยมันเปื่อยหรือว่ามันปิดไม่สนิททำให้กรดในกระเพาะอาหารมีสิทธิ์ไหลย้อนกลับขึ้นไป แล้วเราก็เกิดอาการแสบร้อนกลางอกได้ค่ะ โรคกระเพาะอาหารเกิดมาจากปัจจัยใดๆก็ตามที่ไปกระตุ้นให้น้ำย่อยในกระเพาะอาหารมันถูกหลั่งออกมา ทั้งๆที่อาหารยังไม่ได้ตกไปถึงกระเพาะอาหารด้วยซ้ำ ปัจจัยแรกคือเรื่องของความเครียดค่ะ ไม่ว่าทุกคนจะเครียดจากการทำ intermittent fasting กินวันละสองมื้อ หรือเครียดจากการรับประทานอาหารบ่อยวันละห้ามื้อก็ตาม แต่ถ้าทุกคนเครียดเนี่ยมันจะไปหลั่งฮอร์โมนเครียดตัวที่ชื่อว่าคอร์ติซอลออกมาซึ่งฮอร์โมนตัวนี้สามารถไปกระตุ้นให้เกิดการหลั่งน้ำย่อยในกระเพาะอาหารออกมาได้ ทำให้กระเพาะอาหารเนี่ยต้องเจอน้ำย่อยตลอดเวลาจนมันเกิดแผลขึ้นมาค่ะ ปัจจัยต่อมาคือการใช้ยาแก้ปวดหรือยาแก้อักเสบที่ไม่ใช่สเตียรอยด์ เขาเรียกยากลุ่มนี้ว่า เอ็นเซด ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นแอสไพรินหรือไอบูโพรเฟนเนี่ยมันระคายเคืองกระเพาะอาหารโดยตรง แล้วเจ้ายาพวกนี้กับสารนิโคตินที่มีอยู่ในบุหรี่เนี่ยนะคะ มันจะไปยับยั้งการสร้างโพสตาแกลนดิน ซึ่งไอ้เจ้าโพสตาแกลนดินเนี่ยเมื่อมันโดนยับยั้งแล้วปุ๊บเนี่ยน้ำย่อยในกระเพาะอาหารจะหลั่งมากขึ้น แล้วเยื่อเมือกที่คอยหุ้มหรือว่าปกป้องกระเพาะอาหารนะคะ ไม่ให้สัมผัสกับน้ำกรดเนี่ยจะหลั่งน้อยลง ซึ่งกระเพาะอาหารเวลาหลั่งน้ำย่อยจะไม่หลั่งมาย่อยตัวเอง จึงต้องมีเยื่อเมือกคอยปกคลุมเอาไว้ ไอ้เจ้าเยื่อเมือกหรือว่ามิวคัสเนี่ยถ้ามันหลั่งได้น้อย แต่น้ำย่อยในกระเพาะอาหารหลั่งมาก มันจะไม่สมดุลกัน มีสิทธิ์ที่เยื่อเมือกจะทนทานไม่ไหว แล้วทำให้กรดในกระเพาะอาหารสัมผัสกับผิวตรงเยื่อบุกระเพาะอาหารได้โดยตรง การดื่มแอลกอฮอล์ก็ออกฤทธิ์เป็นกลไกเดียวกันค่ะ โดยเฉพาะเบียร์หรือว่าไวน์จะกระตุ้นการหลั่งน้ำย่อยเยอะมาก แต่ถ้าเป็นวิสกี้บรั่นดีหรือว่าจินเนี้ยจะไม่กระตุ้นการหลั่งน้ำย่อยเลยค่ะ ปัจจัยต่อมาคือการกินอาหารลักษณะ High Protein Diet คือการกินโปรตีนในปริมาณที่มาก ซึ่งอันนี้จะไม่ค่อยมีใครพูดถึงค่ะ แต่การย่อยโปรตีนนี้ต้องอยู่ในสภาพความเป็นกรดที่มากนะคะ เราจะใช้ตัวย่อยที่เรียกว่าเอนไซม์เพปซิน แต่กว่าเราจะได้เอนไซม์เพปซินออกมาเนี้ย มันจะต้องหลั่งตัวที่ยังไม่พร้อมใช้งานออกมาก่อน นั่นก็คือตัวที่เขาเรียกกันว่าเพปซิโนเจน พอเพปซิโนเจนถูกหลั่งออกมาปุ๊บนะคะ มันจะเปลี่ยนเป็นตัวที่พร้อมใช้งานได้เนี่ย มันจะต้องมีการหลั่งกรดเพิ่ม นั่นก็คือเจ้ากรดไฮโดรคลอริกในกระเพาะอาหารของเรา มันจึงจะสามารถเปลี่ยนเป็นเจ้าเปปซินตัวที่พร้อมจะย่อยโปรตีนได้ ดังนั้นกว่าเราจะได้ย่อยโปรตีนนะคะ เราจะต้องปรับสภาพกระเพาะอาหาร แล้วหลั่งน้ำย่อยเพิ่มมากขึ้น เราถึงจะย่อยโปรตีนได้เสร็จสมบูรณ์ แต่ก็ไม่ใช่ทุกคนที่จะเจอปัญหานี้นะคะ ใครที่มีตัวย่อยหรือว่าเอนไซม์ในตัวมากเนี่ย ก่อนรับประทานอาหารประเภทโปรตีนก็มีการกิน Apple Cider Vinegar หรือว่ามะนาว หรือการกินมะละกอดิบเพื่อเอาเอนไซม์ปาเป หรือสับปะรดเพื่อเอาเอนไซม์โบรมิเลน เป็นตัวช่วยย่อยโปรตีนโดยตรง ถ้าเรามีการใส่ใจตรงนี้ก็จะไม่เจอปัญหาในเรื่องของการย่อยโปรตีนค่ะ ปัจจัยต่อมาคือการเคี้ยวอาหารไม่ละเอียด เมื่อไหร่ที่ฟันของเราเคี้ยวอาหารหรือบดได้ไม่ละเอียดเนี่ยนะคะ มันจะไปทำให้กระเพาะอาหารของเราทำงานหนักมากกว่าเดิม อย่าลืมนะคะ กระเพาะอาหารของเราไม่มีฟันค่ะ ดังนั้นใครที่มีปัญหาอาจจะปั่นอาหารกิน หรือกินอาหารย่อยง่ายก็จะดีกว่าค่ะ ปัจจัยต่อมาคือการติดเชื้อที่ทำให้เป็นโรคกระเพาะอาหารโดยตรง นั่นก็คือเชื้อแบคทีเรีย H. pylori ซึ่งเจ้าเชื้อตัวนี้นะคะ สามารถอยู่ในกระเพาะอาหารซึ่งมีสภาพความเป็นกรดได้ เพราะที่ตัวของมันเนี้ยมีสิ่งพิเศษที่เขาเรียกกันว่าเอนไซม์ยูรีเอส มันสามารถสร้างด่างค่ะ รอบตัวของมันได้ นั่นก็คือสร้างแอมโมเนีย ทีนี้พอมันมีด่างหุ้มตัวมันเอาไว้เนี่ย มันจึงไม่โดนน้ำกรดย่อยมัน มันสามารถทะลวงเข้าไปตรงเยื่อเมือกที่คอยหุ้มกระเพาะอาหารของเราไว้ แล้วทะลุลงไปถึงเซลล์เยื่อบุตรงขอบกระเพาะอาหารได้ เมื่อมันไปถึงตรงเยื่อบุกระเพาะอาหารแล้วเนี่ย มันจะหลั่งสารพิษที่เรียกกันว่า exotoxin ออกมา สารพิษตรงนี้จะไปกระตุ้นให้เซลล์ในเยื่อบุกระเพาะอาหารของเราตาย กระบวนการนี้เรียกว่า apoptosis ค่ะ แล้วยังไปทำให้เซลล์เยื่อบุเนี่ยเกิดการอักเสบด้วยทีนี้เจ้าบริเวณที่มันเสียหายตรงนั้นเนี่ยก็สามารถที่จะโดนน้ำย่อยในกระเพาะอาหารของเราสัมผัสตรงนั้นได้โดยตรงทำให้เกิดเป็นแผลในกระเพาะอาหาร แล้วเราก็เป็นโรคกระเพาะอาหารในที่สุดค่ะ ส่วนในเรื่องของโรคกรดไหลย้อนเนี่ยหลายคนจะรู้กันดี นั่นก็คือการที่เรารับประทานอาหารเสร็จแล้วอาหารยังไม่เคลื่อนผ่านกระเพาะอาหารเลย ยังมีการปล่อยน้ำย่อยอยู่เลย เราก็ไปนอนหงายซะงั้นทำให้น้ำย่อยในกระเพาะอาหารมีสิทธิ์สัมผัสตรงหูรูด แล้วทำให้หูรูดเนี่ยมันเกิดการเปื่อยนะคะ แล้วมันก็ปิดไม่สนิทขึ้นมา น้ำกรดก็ไหลย้อนตีกลับขึ้นไปทำให้เราเป็นโรคกรดไหลย้อนอีกกรณีหนึ่งเนี้ยก็คือในเรื่องของความเครียด อย่างที่ราบอกไปว่าถ้าหากว่าเราเครียดมันจะหลั่งฮอร์โมนเครียดคอร์ติซอล แล้วมันจะทำให้เกิดการหลั่งน้ำย่อยในกระเพาะอาหาร ก็ทำให้กระเพาะอาหารเนี่ยร้อนอยู่ตลอดเวลา แล้วหูรูดก็เปื่อยได้เหมือนกัน อีกกรณีหนึ่งเนี้ยคือคนที่รับประทานอาหาร แล้วรีบไปออกกำลังกาย อาหารยังไม่เคลื่อนผ่านกระเพาะอาหารเลยเราก็ไปออกกำลังกายกระตุกเส้นประสาทชุดคู่ต่อสู้ที่เรียกกันว่าซิมพาเทติกขึ้นมา เส้นประสาทชุดนี้จะไปลดทอนประสิทธิภาพในการย่อยอาหารและประสิทธิภาพในการบีบตัวของกระเพาะอาหารหรือว่าลำไส้ทำให้อาหารย่อยได้ไม่สมบูรณ์ แล้วก็ค้างอยู่ในกระเพาะอาหารนานกว่าปกติเมื่อมันค้างนานเกิดการหลั่งน้ำย่อยอ่อนๆมากเข้ามากเข้านะคะ กระเพาะอาหารก็ร้อน หูรูดก็เปื่อยได้เหมือนกัน จึงทำให้เป็นโรคกรดไหลย้อน ทีนี้วิธีการสังเกตนะคะ คือใครที่เริ่มมีอาการเรอเปรี้ยวเนี่ย เป็นอาการที่บ่งบอกแล้วว่าเรากำลังจะเป็นโรคกรดไหลย้อนค่ะ เพราะกลไกเคมีของการเรอเปรี้ยวเนี่ยมันมาจากการที่กรดไปกระทบกับด่าง มันเลยเกิดออกมาเป็นคาร์บอนไดออกไซด์กับน้ำ พอมันกระทบกันปุ๊บเราเลยเรอเปรี้ยวออกมา ซึ่งไอด่างที่ yada พูดถึงเนี่ยนะคะ มันคือชั้นของเยื่อเมือกที่คอยหุ้มกระเพาะอาหารของเราเอาไว้ไม่ให้สัมผัสกับกรดโดยตรงอะค่ะ แต่ว่าไอเยื่อเมือกเนี่ยมันมี สอง ชั้น ชั้นบนเนี่ยเขาเรียกกันว่า mucus gel layer แต่ไอชั้นล่างเนี่ยคือไอเจ้าไบคาร์บอเนตที่ yada พูดถึง ทีเนี้ยน้ำกรดที่มันมากระทบกับชั้นล่างของเยื่อเมือกเนี่ยนะคะทำให้เราเรอเปรี้ยว แสดงว่าเราใกล้จะเป็นโรคกรดไหลย้อน หรือว่ามีสิทธิ์เป็นแผลในกระเพาะอาหารแล้ว ถ้ามีอาการตรงนี้ไม่แนะนำให้รับประทานอาหารก่อนไปออกกำลังกาย แต่ถ้าเกิดว่าใครที่ต้องกินก่อนไปออกกำลังกายนะคะ รอให้อาหารมันย่อยและผ่านพ้นกระเพาะอาหารไปก่อน เราจะได้ป้องกันโรคตรงนี้ได้ ก็รอสักประมาณ สองถึงสาม ชั่วโมง แต่ถ้าใครที่กินเนื้อแดงนะคะ ก็จะต้องรอนานกว่านั้น เพราะบางทีมันย่อยได้นานถึง แปด ชั่วโมงเลยทีเดียว ทีนี้ใครที่เริ่มหันมาทำ fasting เนี่ยแล้วรู้สึกว่าตัวเองน่าจะเป็นโรคกระเพาะอาหาร ก็ให้ดูปัจจัยข้างต้นที่ yada กล่าวไปก่อนว่าเราสูบบุหรี่จัดไหม เราดื่มแอลกอฮอล์หรือเปล่า เราดื่มกาแฟมากเกินไปไหม หรือว่าเราชอบกินยาแก้ปวดยาแก้อักเสบในกลุ่ม เอ็น เอส เอด หรือเรากิน high protein diet มากไป ชอบกินอาหารก่อนไปออกกำลังกาย กินอาหารเสร็จแล้วก็นอนทันที หรือถ้าช่วงนี้เรามีภาวะของความเครียดนะคะ เป็นปัญหาทางด้านจิตใจ นอนหลับพักผ่อนไม่เพียงพอ หรือเป็นความเครียดทางด้านร่างกายที่เราออกกำลังกายมากจนเกินไป หรือแม้กระทั่งการเคี้ยวอาหารไม่ละเอียดก็ทำให้กระเพาะอาหารทำงานหนักได้เหมือนกัน ทีนี้ถ้าหากว่าใครไม่ได้มีปัจจัยดังกล่าวข้างต้นเลยนะคะ ก็อาจจะมาจากการที่ทุกคนทำ fasting แล้ว skill ของเรายังไปไม่ถึง เพราะอย่าลืมนะคะว่าเวลาที่ทุกคนไม่ได้รับประทานอาหารนานๆเนี้ย ร่างกายจะต้องไปดึงพลังงานสะสมเก่าๆมาใช้ นั่นก็คือการดึงน้ำตาลมาเลี้ยงสมองแล้วก็เลี้ยงเซลล์ต่างๆ ถ้าหากว่าเขายังดึงน้ำตาลหรือว่าดึงไขมันสะสมออกมาใช้ไม่เก่ง มันจะเกิดสภาวะอาการน้ำตาลตกที่เขาเรียกกันว่า hypoglycemia ไอสภาวะอาการน้ำตาลตกเนี้ยร่างกายจะแสวงหาน้ำตาลด้วยการหลั่งฮอร์โมนเครียดคอร์ติซอลออกมา แล้วสุดท้ายพอมีฮอร์โมนเครียดในปริมาณที่มาก ทุกคนก็หลั่งน้ำย่อยมากทำให้เกิดเป็นโรคกระเพาะอาหารได้ วิธีการแก้ไขนะคะ อันดับแรกเลยเนี่ยลดระยะเวลาในการ fasting ให้สั้นลง หรือว่าถ้าใครไม่อยากลดนะคะ อยากจะ fasting ให้นานเท่าเดิม ให้รับประทานอาหารประเภทคาร์โบไฮเดรตเพิ่มมากขึ้น ซึ่งแนะนำคาร์โบไฮเดรตที่มาจากแหล่งธรรมชาติ เพราะคาร์โบไฮเดรตสามารถลดระดับฮอร์โมนเครียดคอร์ติซอลได้ ไม่แนะนำให้กินน้ำตาลหรือว่าขนมหวานนะคะ เพราะว่าของหวานเนี่ยมันจะไปบำเรอให้สมองของเราชอบใจ แต่มันไม่ได้ไปบำรุงให้ร่างกายของเราพอใจค่ะ แล้วก็ก่อนที่เราจะรับประทานอาหารมื้อใหญ่ อย่าลืมใส่ใจในเรื่องของตัวช่วยย่อย นั่นก็คือ Apple Cider Vinegar หรือว่ามะนาว แล้วก็มีอีกตัวหนึ่งที่เราแนะนำค่ะ นั่นก็คือเกลือฮิมาลายัน ไม่ว่าจะเป็นสีชมพูหรือว่าสีดำก็ได้ เพราะมันมีคลอไรด์ซึ่งคลอไรด์เนี้ยจะเป็นตัวช่วยในการผลิตน้ำย่อย ให้ออกไปย่อยอาหารได้ดีมากขึ้น เจ้า Apple Cider Vinegar ยังสามารถช่วยคนที่เป็นโรคกรดไหลย้อนได้ด้วยค่ะ yada มีคลิปที่เคยสัมภาษณ์พี่คนหนึ่งเอาไว้ เดี๋ยวจะแปะลิงก์เอาไว้ให้ข้างล่าง แล้วก็ข้อมูลจากคุณหมอป๊อปนะคะ จากเพจ Diet Doctor Thailand ก็เคยแนะนำให้คนที่เป็นโรคกรดไหลย้อนดื่ม Apple Cider Vinegar อาการของเขาก็ดีขึ้น จริงๆ แล้วการรับประทานอาหารไม่ตรงเวลาหรือการทำ intermittent fasting เนี่ยจะทำให้กระเพาะอาหารหรือลำไส้ของเราได้พักนะคะ แล้วมันจะได้สร้างเซลล์ตัวใหม่ๆขึ้นมา จริงๆ แล้วมันเป็นการรักษาระบบทางเดินอาหารของเรา ดังนั้นอันดับแรกนะคะ ปลดล็อกความเชื่อที่ว่าการรับประทานอาหารไม่ตรงเวลาจะทำให้เราเป็นโรคกระเพาะอาหารซะก่อน และพอทุกคนไม่เครียดจากการที่ไม่ได้กินอาหารไม่ตรงเวลาแล้วเนี่ย เราจะได้รู้สึกเป็นอิสระนะคะ กระเพาะอาหารจะได้ไม่ต้องหลั่งน้ำย่อยจากการหลั่งฮอร์โมนเครียดคอร์ติซอล แล้วทุกคนจะหายจากการเป็นโรคกระเพาะอาหารได้เหมือนกับคนอื่นๆที่ทำ fasting แล้วแชร์มาให้ yada ฟังในเพจของ yada ค่ะ ก็สำหรับใครที่อยากมาเรียนกับ yada ในเรื่องของอาหารแล้วก็ฮอร์โมนเนี้ยสามารถเข้ามาดูรายละเอียดการเรียนการสอนได้ในแฟนเพจ Beat Your Limit ตรงนี้เลย หรือว่าเข้าไป follow ไอ จี ของ yada ได้นะคะ Story ใน ไอ จี ของ yada เนี่ยอัปเดตความรู้ต่างๆมากมายทุกวันเลยสำหรับคลิปนี้หากชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผู้จัดทำด้วยนะคะ ไปแล้วนะคะ บ๊ายบายค่ะ